นี่ ถ้าใครไม่ถือพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ไม่ถือพระรัตนตรัยเป็นที่พึ่ง ฟากแต่เทวดานู่นไม่สามารถทรงมรรคทรงผล พระเจ้าตรัสแล้วดิบรรลือสีหนาทได้เลย นั่น ไม่มีศาสนาอื่นศาสดาอื่น นั่นที่จะสามารถทรงมรรคทรงผลโสดาสกิทาคาอนาคาและอรหันต์มีแต่พระพุทธศาสนาเท่านั้น บรรลือสีหนาทได้เลยคุยได้เลยเข้าใจยังเหมือนกัน นี่ ถ้าใครไม่ถึงพระรัตนตรัยเป็นที่พึ่งพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ ผู้นั้นก็ไม่สามารถทรงมรรคทรงผล ยังไปถือเปรตถือผีอยู่ยังไปถือพญาครุฑพญานาคอยู่ยังไปกราบไหว้ภูตผีปีศาจอยู่ ก็บอกว่าตัวเองเป็นชาวพุทธห่างไกลราวฟ้ากับดิน นั่นผู้ที่ใกล้ที่สุดนี่พระพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์สมบูรณ์บริบูรณ์เข้าใจหรือยังว่า